วันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยัง ดื่มนมไทย-เดนมาร์คกันแล้วหรือยัง ต้องการประโยชน์ที่คุณดื่มได้ทุกเมื่อเพื่อสิ่งดีๆที่ใครก็ดื่มได้ดื่มนมที่เราคุ้นเคยดื่มเลยนมไทย-เดนมาร์คทุกหยดคือความตั้งใจคุณดื่มก็ได้ใครดื่มก็ดี ประโยชน์มีเยอะนะต้องดื่มให้ได้นะดื่มสิ่งดีๆที่เราคัดมาเพื่อคุณ
ประโยชน์ที่คุณดื่มได้ทุกเมื่อเพื่อสิ่งดีๆที่คุณก็ดื่มได้
ดื่มนมที่เราคุ้นเคยดื่มเลยนมไทย-เดนมาร์คทุกหยดคือความตั้งใจคุณดื่มก็ได้ใครดื่มก็ดี ประโยชน์มีเยอะนะต้องดื่มให้ได้นะดื่มสิ่งดีๆที่เราคัดมาเพื่อคุณ
นมไทย-เดนมาร์ค สุขเต็มร้อย อร่อยเต็มกล่อง
วันนี้คุณดื่มนมไทย-เดนมาร์คกันแล้วหรือยัง